Seven eight nine Because of you I shine สวัสดีครับ พวกเรา บัส และพวกคุณกำลังอยู่กับรายการ POPCORNER
แป๊บนึงขอขอแป๊บนึงไม่ต้องใช้นะครับ เฮ้ย รู้ว่าอ่านเฉลยมาแล้ว แต่ว่าไม่ต้องรีบขนาดนี้ก็ได้ เฮ้ย มันมันจะไม่ให้เล่นเลยเหรอ
จริงมันไม่เนียนแล้ว
เฮ้ยรู้รู้ว่าทุกคนอ่านเฉลยแต่ว่าเล่นหน่อย
คิดคำถาม
เล่นหน่อยเว้ย
นอนเยอะ
หล่อมาก
ตอนนอนด้วยกันในห้องจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ระเบียบแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นพี่เน็กที่
อะไรนะ
เธอเธอชอบบ้างไหมไอ้แบบนี้เธอรู้ว่าชอบไอ้แบบนี้เธอเธอเธอชอบบ้างไหมไอ้แบบนี้ Uh, Because of you I shine like a superstar Yeah you can make me fly to the moon and Mars ที่เป็นอย่างเงี้ยต้องให้ฉันทักกี่รอบก็รู้ไหมเธอนั่นแหละต้องรับผิดชอบ